สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยิปซี Oracle by Kim นะคะ ก็ได้เวลาทำนายค่ะเรื่องของการงานการเงินนะคะ ในเดือนมิถุนายนนะคะสำหรับชาวราศีมังกรกันแล้วนะคะ ชาวราศีมังกรค่ะก็เป็นผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงวันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์นะคะ หรือว่ามีลัคนาสถิตอยู่ในราศีมังกรนะคะ ก็รับชมคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะ ท่านที่เข้ามาแล้วค่ะ ยังไม่ได้กด subscribe กดติดตามนะคะฝากกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งเพื่อเปิดแจ้งเตือนนะคะ เวลาที่เรามีคลิปอัปเดตแบบนี้ ก็จะได้มารับชมกันได้อย่างต่อเนื่องนะคะค่ะ ก็มาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับชาวราศีมังกรค่ะ มิถุนายนนี้ค่ะ การงานการเงินของพวกคุณนะคะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ มาอธิษฐานไปพร้อมกันเลยนะคะ เนาะการงานการเงินเดือนมิถุนายนสำหรับชาวราศีมังกรนะคะลัคนามังกรนะคะ มาเริ่มเปิดไพ่กันเลยนะคะ ใบแรก The Devil นะคะ Five of Wands ค่ะ 5 ไม้เท้า Wheel of Fortune นะกงล้อแห่งโชคชะตาเกิดขึ้นนะคะ ในเดือนมิถุนายนนะ Ten of Wands ค่ะ 10 ไม้เท้านะคะ Ten of Cups ค่ะ 10 ถ้วย Four of Cups ค่ะ 4 ถ้วยนะคะ Three of Pentacles ค่ะ 3 เหรียญ Temperance นะคะ The Hierophant ไพ่พระสังฆราชนะคะ และปิดท้ายด้วย Two of Wands ค่ะ 2 ไม้เท้านะคะ โอเค ขยับนิดนึงเนาะ จะได้เห็นไพ่ชัดๆนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เรื่องของการงานค่ะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ดูเหมือนว่าในช่วงนี้ค่ะ ถ้าเรื่องของงานนะ อาจจะมีงานอะไรที่ดูเหมือนคุณจะต้องเสี่ยงๆหน่อยหรือเปล่านะคะ เข้ามานะ หรืออาจจะเป็นงานแบบ ออกแนวสีเทาๆนิดนึงหรือเปล่านะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้นะ ในช่วงนี้การงานของคุณนะคะดูเหมือนว่ามันจะมีเรื่องของความขัดแย้งนะเกิดขึ้นนะคะรอบๆตัวของคุณนะแล้วคุณอาจจะต้องไปอยู่ในสถานการณ์นั้นนะคะมันเลยทำให้ชาวราศีมังกรรู้สึก อึดอัดนิดนึงนะคะต้องไปอยู่ท่ามกลางการขัดแย้งของ ในเรื่องของการงานนะคะช่วงนี้นะคะ มันเป็นกงล้อแห่งโชคชะตาของคุณนะเนาะ ที่ คือเมื่อมันมีการขยับเขยื้อนค่ะมันมีการเคลื่อนไหวว่างานมันเพิ่มขึ้นคุณมีโอกาสได้งานคุณได้ทำงานต่างๆคุณก็เลยต้องมีภาระรับผิดชอบนะคะในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะการงานของชาวราศีมังกรค่อนข้างหนักอยู่พอสมควรนะคะนะ10ไม้เท้าขึ้นมาอาจจะต้อง แบกรับ หน้าที่ต่างๆนะคะนะที่ผ่านมานะคะการงานของคุณค่อนข้างดีทีเดียวนะคะเป็นอะไรที่ คืองานนำมาซึ่งความสุขให้กับคุณนะคะนะแต่ทีนี้ มิถุนายนนี้ค่ะมันเหมือนกับว่า ด้วยความที่มันมีความก้าวหน้าหรือมีใดๆเกิดขึ้นคุณก็เลยต้องมีการรับภาระต่างๆเพิ่มมากขึ้นนะคะอาจจะส่งผลให้ รู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งๆนิดนึงเนาะในเรื่องของงานนะคะเหมือนกับมันต้องรับผิดชอบเยอะนะคะ สิ่งที่จะช่วยคุณนะคะคุณอาจจะต้องหา partner หุ้นส่วนนะคะหรือว่าผู้ร่วมงานที่ จะเข้ามาช่วยนะคะในเรื่องของโปรเจกต์ต่างๆของคุณนะคะให้มันไปต่อได้นะคะนะในช่วงนี้ค่ะอาจจะ ถ้ามีโอกาสนะคะลอง ทำบุญตาม ศาสนาของคุณนะคะนะตามความเชื่อของแต่ละท่านนะคะก็ลองไปทำบุญดูนิดนึงนะคะบางครั้งอาจจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะจากสิ่งที่คุณทำลงไปนะคะนะตอนนี้ในใจของคุณรู้สึกว่า อยากจะทำงานอะไรที่มันเป็นไปตามระบบขั้นตอนที่มันควรจะเป็นนะคะซึ่งณตอนนี้มันอาจจะเหมือนมีบางอย่างที่มันไม่เป็นตามนั้นมันเลยทำให้คุณอาจจะรู้สึก หงุดหงิดหรือว่าเบื่อเซ็งนิดนึงนะคะที่แบบเหมือนกับแทนที่ขั้นที่1จะไปต่อ2แต่มันกลายเป็น1เสร็จมันวิ่งมาหาคุณที่ขั้นที่8เลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วคุณจะต้องไปแบกรับหลายๆเรื่องเอาไว้นะแต่ว่าโดยภาพรวมค่ะของเดือนมิถุนายนนี้นะคะถือว่า เรื่องของงานจะเป็นข่าวดีๆสำหรับพวกคุณอยู่นะคะสำหรับชาวราศีมังกรนะถ้าที่ผ่านมานะคะคุณยังไม่ได้งานคุณรองานตกงานอยู่หรือใดๆก็ตามนะคะคุณจะได้รับคำตอบได้รับ การเรียกเข้าทำงานนะคะในเดือนมิถุนายนนี้คุณจะได้รับข่าวที่ตอบรับกลับมาในเรื่องของการทำงานของคุณนะคะ มันก็เป็นเรื่องราวที่ดีๆพอสมควรนะบางที ชีวิตมันก็มีหลากหลายเนาะมันก็อาจจะได้อย่างเสียอย่างนะคะคืองานมีความก้าวหน้าแต่คุณก็จะต้องเหนื่อยหน่อยอย่างเงี้ยนะคะ นะ สำหรับเรื่องของการเงินกันบ้างนะคะชาวราศีมังกรนะคะรู้สึกว่า จะถามว่าคุณมีโชคไหมก็ดูเหมือนจะ พอมีโชคอยู่บ้างนะคะแต่ก็อยากให้ พอประมาณนะดูเหมือนคุณจะมีความชื่นชอบเป็นพิเศษด้วยอยากจะได้โชคได้ลาภมากเป็นพิเศษนะในเดือนมิถุนายนนี้นะคะอยากให้ระมัดระวังนิดนึงเพราะว่า บางทีมากไป คือบางทีมันก็ไม่ได้แปลว่าเราจะแบบต้องมีโชคเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอเราทุ่มเทไปเยอะมันก็อาจจะบาดเจ็บกันนิดนึงนะคะนะมันเป็น โชคชะตาเรื่องของการเงินของคุณนะคะมันเริ่มหมุนวนนะ ดูเหมือนว่าเคยที่ผ่านมาคุณมีภาระแบกรับในเรื่องของการเงินมีรายจ่ายที่เข้ามานะคะมันแบบ รายจ่ายเบี้ยใบ้รายทางเนาะแบบปลีกย่อยมาเรื่อยๆอะค่ะแล้วคุณก็เลยต้องแบกรับภาระทางการเงินทางค่าใช้จ่าย ที่ผ่านมาค่อนข้างเยอะนะ ในช่วงนี้การเงินของคุณอาจจะแบบ ดูเหมือน มันค่อยๆคลี่คลายนะคะมันก็เลยแบบไม่ได้ถึงขนาดแบบพลิกหน้ามือเป็นหลังมือขนาดนั้นเนาะค่อยๆแบบ ปรับดีขึ้นเรื่อยๆนะก็อยากเป็นกำลังใจให้นะคะช่วงนี้อาจจะรู้สึกแบบเซ็งๆเล็กน้อยคือเหมือนบางทีคุณก็หวังไว้ว่าอุ๊ยอยากจะสำเร็จสัก10อย่างเงี้ยค่ะหรือว่าอยากจะได้เงินแบบเต็ม 100% แต่ว่าสิ่งที่ได้มา มันค่อยๆกลับมามันไม่ได้มาเต็มที่อย่างที่คุณ หวังไว้นะคะแต่ว่าถามว่าดีขึ้นไหมมีการปรับตัวดีขึ้นแน่นอนนะคะสำหรับชาวราศีมังกรนะคุณจะมี อาจจะเป็นหุ้นส่วนหรืออาจจะเป็นคนในครอบครัวก็ได้นะคะที่เขาเข้ามาช่วยสนับสนุนส่งเสริมในเรื่องของการเงินในเดือนมิถุนายนนี้นะคะอาจจะช่วยแก้ปัญหาให้คุณได้ช่วย ทำให้การเงินมันลื่นไหลต่อไปได้ดีนะคะนะ ในเดือนมิถุนายนก็จะมีโชคดีอยู่ค่ะนะ ได้เหมือนได้พรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นะคะแต่อย่างที่เตือนไว้นะคะอย่า ไปเล่นเยอะนะเอาแค่พอประมาณเล็กๆน้อยๆนะคะนะ แล้วก็ยังไงก็อย่าลืมแบบ ทำบุญนิดนึงนะคะคุณยังค่อนข้างยึดติดกับ วิธีการในลักษณะของการเงินของคุณเดิมๆอยู่พอสมควรนะคะถ้ารู้สึกว่ามันไม่ work อาจจะลองปรับเปลี่ยนนะปรับเปลี่ยนหมายถึงว่าลักษณะของการควบคุมรายรับรายจ่ายของตัวเองดูนะคะแล้วก็ถ้าที่ผ่านมาไม่ได้ทำเป็นขั้นเป็นตอนก็ลองปรับมาเป็นขั้นเป็นตอนดูนะคะรายรับรายจ่ายต่างๆนะลองทำบัญชีอะไรเงี้ยดูก็ได้นะคะ นะยังไงก็ยังอยู่ในช่วงเวลาที่มิถุนายนถือว่าก็ยังเป็นช่วงเวลาที่ดีๆทางการเงินของชาวราศีมังกรนะคะ ถึงแม้จะขยับตัวไปช้าบ้างทำให้พวกคุณอาจจะเบื่อๆเซ็งๆบ้างเนาะแต่มันก็มีการ ขยับ เพิ่มขึ้นนะคะแต่ภาระมันก็มีเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีมังกรนะคะใน เดือนมิถุนายนนี้ค่ะ